สวัสดีทุกคน ฉันนักสืบดอร่า วันนี้เราจะมาไขปริศนากัน ให้ทุกคนพูดว่า backpack backpack
เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพวกเรากันอีกแล้วครับผมไอ้ต้าวฟามร๊ากกนะครับอยู่กับพี่เบสและ
พี่เป้ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมารับบทเป็นดอร่ากับลอร่าเหมือนเดิมนะครับผมจะพาไปดูนะครับว่าเราเนี่ยจะไขความลับอะไรกันบ้างนะซึ่งวิธีการที่เราจะดูความลับได้นะว่าเราปลดล็อกอะไรไปแล้วบ้างให้ทุกคนเนี่ยต้องไปที่ถ้ำเขาเรียกอะไรเป็นถ้ำเป็นถ้ำลับก่อนทุกคนนะวิธีไปถ้ำลับก็คือให้ทุกคนเนี่ยเดินทางไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับอ่าลอร่าเธอตามฉันมาเลยมาเร็ว
ได้เลย ฉันกำลังวิ่งตามเธอไป
อืมจะวิ่งทำไมนะเธอนั่งรถถีบสินี่มาเร็วรถถีบ
เดี๋ยวสิ
นะเธอเสกรถถีบไปหรือเปล่า
ฉันมอไซค์ไปเลย
โอ้ยเธอมอไซค์เลยเหรอฉันมาถึงแล้วนะเนี่ยอ่าเธอมาตรงนี้เลยเธอเธอไปไหนเธอไปไหนเธอตามฉันเธอจะไปไหนวะนะ เธอไปเข้าใต้บ้านทำไมเธอเห็นฉันไหมเนี่ยเธอเห็นปั๊มน้ำมันไหมเธอมาที่ปั๊มน้ำมันมาแล้ว
โอเค
ลอล่าเธอ
ฉันคงต้องฝึกขับรถแป๊บ
เธอไปผิดที่เธอตรงนั้นไม่ใช่ถ้ำลับถ้ำลับอยู่ตรงนี้ลอล่าโอเคงั้นฉันล่วงหน้าไปก่อนเธอเห็นปั๊มน้ำมันใช่ไหมเธอตามฉันมาแล้วเดี๋ยวเธอมาตรงขอบเออมันจะมีห้องลับอยู่ นี่เห็นไหมเออเธอมาเธอมาเธอเดินตามฉันมา
แล้วเห็นแล้ว ฉันตามเธอไปแล้ว
โอเคมาทุกคนก็ในสองคลิปที่ผ่านมาที่ผมได้ทำไปก่อนหน้านี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้ผมเป็นการอบอกว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างครับผมเป็นเครื่องมือธรรมดาแล้วก็เครื่องมือแบบพิเศษนะเครื่องมือแบบพิเศษเนี่ยมันจะมีวิธีการทำที่ค่อนข้างที่จะขั้นตอนนิดนึงนะครับแต่ว่าเครื่องมือปกติเนี่ยเราสามารถเอามาจากกระเป๋าได้เลยนะครับซึ่งวันนี้ ผมคิดว่าน่าจะใช้แค่บางอันนะครับผมซึ่งอันแรกก็น่าจะเป็นไฟฉายเพราะว่า เราจะเข้าไปในที่มืดกันซะส่วนใหญ่โอเค มาลอล่าเธอตามฉันมา
ไป
นี่ตรงนี้เลย นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องลับนะครับ นี่เป็นห้องลับ
อุ๊ย ฉันโดนหนีบเฮ้ย
เธอเข้ามาตรงนี้เป็นห้องลับของเอเจนซี่นะครับซึ่งเป็นน่าจะเป็นที่ทำงานของหน่วยสายลับอะ เอฟ บี ไอ อะไรประมาณนั้นแหละทุกคน ก็ให้เราเข้ามานะครับตรงนี้มันจะมีแผงวงจรอยู่นะครับให้เราคลิกตรงนี้นะครับ อ่าเก็บของก่อนแล้วก็คลิกนะครับนี่ครับมันก็จะมีเห็นไหม จะมีการปลดล็อกแบบเยอะมากนะก็จะมี A หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ดเอ้ยเธออย่าไปกดเล่นเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันก็คือเป็นการปลดล็อกด้วยเหมือนกันทุกคนถ้าเกิดว่าเรามากดปุ่มสองปุ่มตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะปลดล็อกอันนี้ไปปลดอันที่ เอ ยี่สิบสี่ กับ เอ ยี่สิบห้า ไปแล้วนะผมซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดอีกทีแล้วกันแต่วันนี้เราจะมาสอนนะครับวิธีการไขความลับสี่อันด้วยกัน มี A ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แล้วก็ศูนย์ สี่ นะครับว่าปลดล็อกกันยังไงนะผมแล้วเดี๋ยวเราจะสอนเนี่ย นะในอนาคตเนี่ย part ต่อไปเราจะสอนให้มันปลดล็อกไปให้ครบทุกอันเลยเออ
ว้าว
เลยคือคือตอนนี้เรามีความเชื่อว่าถ้ามันปลดล็อกครบทุกอันเราอาจจะเจอกับอะไรที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ
สมบัติเหรอ
เอออาจจะปลดล็อกแผนที่สมบัติหรืออะไรอย่างนี้หรือความลับสุดสุดยอดที่เมือง Brookhaven ได้ซ่อนเราไว้อ่ะเอออาจจะเป็นไปได้ใช่ไหม
โอ้โห งั้นเราก็รวยเละเลยอะดิ
ก็อาจจะนะก็อาจจะมีสมบัติหรืออาจจะมีปลดล็อก secret อะไรบางอย่างออกมาก็เป็นได้
โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีไหม
โอเคได้เลยก่อนเนี่ยเวลาเราทำเสร็จเราก็มาเช็คตรงนี้นะทุกคนว่าเราได้ปลดล็อกแล้วหรือยัง เดี๋ยวไปกันที่ A ศูนย์ หนึ่ง ก่อนละกัน เธอมาตามฉันมาออกมาเลย มาเดี๋ยวฉันพาเธอไปเองดีกว่า เธอเธอขับรถไม่เซียนอ่ะ เธอมานี่เลย ขึ้นรถมาเออไปเลย
ใช่
ฉันพาเธอไปเอง
ฉันนั่งก็พอ
วู้ฮู้ก็ A ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ให้ทุกคนนะครับเดินทางไปที่ Town Hall ก่อนครับผม Town Hall เนี่ยจะอยู่อยู่ใกล้กับสถานีดับเพลิงครับ นี่ครับ ตามผมมาเลยนะ
ไปทาฮอกัน
นี่ Town Hall ตรงนี้ครับผม นี่คือ Town Hall ครับผม ก็ให้เรานะครับ เข้ามาที่ Town Hall เธอเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
เธอตามเดินตามฉันมา แล้วก็ให้เรามาทางฝั่งด้านซ้ายนะครับทุกคน นี่ครับผมมันจะมีแผงวงจรอยู่นะครับ ซึ่งแผงวงจรเนี้ยเราจะต้องปรับสวิตช์นะครับ ให้ Danger เนี่ยเป็นสีเขียว ส่วน High Voltage เนี่ยเป็นสีแดงถูกแล้ว แต่ไม่ต้องไปปรับมัน อ่าทีเนี้ยเราไปดูกันในถ้ำต่อว่ามันได้ปลดล็อก A ศูนย์ หนึ่ง ให้เราแล้วหรือยัง
โอเค
โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้ว นี่ชนเลยมาเธอลงมา
ฟู
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแผงวงจรจะปลดล็อก A ศูนย์ หนึ่ง ให้เราแล้วหรือยัง นี่ครับทุกคน ตอนนี้มันมีแสงแล้วเห็นไหม ตอนแรกมันเป็นสีเขียว ตอนนี้มันกลายเป็นไฟสีแดงแล้วนะครับ
อุ้ย
ลอล่าเธอทำอะไรเนี่ย เธอเข้ามาไม่ได้อีกเหรอ นี่เห็นไหมเธอเธอเธอดูของเธอปลดล็อกหรือยัง เห็นไหม A ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย
ปลดล็อกแล้ว
เออเป็นสีแดงเห็นไหมเนี่ย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทำ
เห็นแล้ว
A ศูนย์ สอง กันต่อเลยละกัน โอเคครับต่อมานะครับก็ให้เราไปที่อ่าโรงพักนะครับ เราจะไปเอา Blue Key Card กันครับผม ซึ่งผมเคยสอนไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือคลิปสอนหาเครื่องมือพิเศษนะครับผม ก็ Blue Key Card
อ๋อจำได้
เออนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปหากันอีกรอบมาเร็วเธอ อ่าเธอจำได้เธอนำดิ
<laughs> ต้องไปที่
ไปตรงไหนไปตรงไหน เธอรู้ใช่ไหมล่ะ ไปตรงไหน อ่ะฉัน อ่ะเธอมั่วแล้วแหละ มานี่เลย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ Blue Key Card ทุกคนให้ทุกคนมาที่โรงพักแล้วก็มาที่ห้องขัง
เฮ้ย
หมายเลขหนึ่ง
ฉันเข้าไปในห้องขัง
เธอผิดห้องเธอมานี่ก่อน นี่ทุกคนต้องมาที่ตรงนี้แล้วก็กดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดประตู เปิดประตูดิ
ฟึบ
เออเปิดแล้วทีนี้ก็ขึ้นเตียงมาชั้นสองนะครับทุกคน แล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้เตรียมไฟฉายไว้ด้วย
อ๋อ
เพราะว่ามันมืดมากข้างบน โอ้ยฉันตก
อ๋อฉันตกอยู่ในซอกเตียง
ฉันขึ้นมาแล้วเธอขึ้นหาทางขึ้นมาได้แล้วกันนะคะ จากนั้นนะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยหันมาทางฝั่งด้านซ้ายนะพอขึ้นมาแล้วผมมันจะมีห้องลับอยู่ให้เราเดินไถไปเลยเนี่ยเดินไถอย่างนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับเราก็เจอห้องลับโอเค ตอนนี้ลอล่าพยายามจะขึ้นอย่างสุดความสามารถลอล่าฉันเห็นหัวเธอแป๊บแป๊บแป๊บ
ใช่
เธอขึ้นไหมได้เธอยืนได้ตรงเอ้ยเธอขึ้นมาได้แล้วมาเร็วเธอหันหลังมาเธอ้อยากกระโดดเธอหยุดกระโดดได้แล้วเออมาเลย
วู
เธอระวังตกเออเธอมาตรงนี้ นี่เห็นฉันใช่ไหม
โอเค
เธอหันมุมกล้องเข้ามาใกล้ๆเออแล้วก็มุดเข้ามาตรงนี้ มันจะมีห้องลับอยู่นี่ฉันเข้ามาแล้ว
ฟึบฟึบฟึบ
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องลับอีกแล้วนะครับผมเป็นห้องห้องลับของ เอฟ บี ไอ นะผมอยู่ในโรงพัก ก็ให้เราเนี่ยทำการหันหลังนะครับ เราจะเห็นหลังตู้เนี่ยมันจะมีคีย์การ์ดอยู่ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ blue key card มาแล้วครับผมอ่ะลอล่าเธอไปหยิบมาก่อนไป โอเค เธอได้มาแล้วทีนี้เราก็ออกไป เดี๋ยวเราจะไป ทีนี้แหละ รอบที่แล้วเนี่ยเราพามาเอาคีย์การ์ดใช่ไหมแต่เรายังไม่ได้สอนว่าเปิดใช้เครื่องไฟฟ้ายังไง เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะพาไปเปิดเครื่องไฟฟ้านั่นเอง โอเค เมื่อเราได้ blue key card มาแล้วนะครับ ทุกคนให้เราเนี่ยทำการกดไปที่ด้านบนนะผมกล้องบ้านนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเลื่อนไป เลื่อนไปที่บ้าน summer camp ครับผมบ้านริมตรงฝั่งริมน้ำนะครับนี่ครับตรงนี้เลยบ้านทะเลสาบนะครับก็ให้เรากด warp ลงมานะครับ เมื่อ warp ลงมาแล้วนะครับ ก็ ทุกคนเดินตามผมนะครับ มาทางนี้ครับผม ให้เราเนี่ยว่ายน้ำผ่านเรือไปก่อนนะครับ จะเห็นเรือยอชต์ใช่ไหมก็ให้เรา ว่ายน้ำผ่านเรือยอชต์มา
ฉันว่าเออ
โอเค ตอนนี้นะครับเราก็มา ถึงถนนแล้วนะครับ นี่เราว่ายน้ำผ่านเรือยอชต์มาใช่ไหมครับ ทุกคน คอยเราเดินทางมาตรงนี้นะครับ ข้ามถนนมาเลยนะครับ มันก็จะมีนะครับเป็น ห้องนะครับ ห้องเกี่ยวกับ เครื่องปั่นไฟฟ้านะครับ ทุกคน ก็ตอนแรกเราจะไม่สามารถเข้าได้ แต่ถ้าเราถือ blue key card เนี่ยเราก็จะสามารถเข้าได้นั่นเองนี่ครับ นี่อย่างนี้เลยเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมมันจะเปิดให้เรา โอเคลอล่าเธอกว่าจะมาถึงนะฉันมาถึงตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โหเธอหมด
ฉันสเก็ตบอร์ด
เธอน่าจะจมน้ำอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
เออมานี่เธอเธอถือ blue key card มาแล้วทีเนี้ยเธอก็เข้ามาตรงนี้เลยมาเร็ว นี่ เฮ้ยเธอเข้ามาได้เหรอเฮ้ยฉันแสดงว่าฉันเปิดคนเดียวได้จากนั้นนะครับทุกคนให้ทุกคนกดไปที่แผงวงจรตรงนี้นะผมที่มันเป็นสีน้ำเงินนะครับกดไปนะครับ ไม่ใช่สิเดี๋ยวฉันกดมาเธอออกมาก่อนอย่าไปตรงนั้นเออทีนี้นะครับรหัสผ่านตรงเนี้ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะก็คือมันใช้ username ของ Roblox ของเรานั่นเองนะครับเหมือนถ้าของผมเนี่ยสมมุตินะเป็นดอลลาร์ใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ดอลลาร์ไปนะผม username ดูตรงไหนนะผมให้เรากดไปที่ให้เรากดไปที่ด้านบนซ้ายนะครับทุกคนของ Roblox ของเรานะครับก็คือเป็น ไอ ดี ของเรานั่นแหละเป็น ไอ ดี นะครับไม่ใช่ชื่อนะไม่ใช่ชื่อ nickname ที่เราเปลี่ยนใหม่นะแต่เป็น ไอ ดี นะครับเนี่ยมันกดตรงนี้ใช่ไหมของพี่เป้ก็จะเป็นปูเป้หกสี่สามอะไรเนี่ยของผมก็จะเป็นเนี่ยเบสวิวใช่ไหมนะเราก็ใส่ไปนะครับของใครเป็นอะไรก็ใส่อันนั้นไปนะครับสมมุติของทุกคนเป็นอะไรอะเบบีเอาสมมุติ username ของคุณคือเบบีสี่ห้าหกสามก็ใส่ไปนะครับอันนั้นคือรหัสผ่านของคุณของใครของมันนะอ่ะตอนนี้ผมใส่รหัสผ่านของผมแล้วเห็นไหมมันก็จะขึ้นว่ายืนยันรหัสผ่านอ่ะทีนี้พี่เป้ก็ใส่ของพี่เป้จากนั้นมันก็จะปลดล็อก A ศูนย์ สอง นั่นเองครับทุกคนโอเคต่อไปครับทุกคนเมื่อเราปลดล็อก A ศูนย์ สอง แล้วใช่ไหม A ศูนย์ สาม เนี่ยมันจะต้องใช้ A ศูนย์ สอง ด้วยเพราะงั้นแล้วเราเข้าไปใหม่ นะ A ศูนย์ สาม ก็คือให้เราเนี่ยเปิด เปิดสับเขาเรียกอะไรสับสะพานไฟให้มันเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนี่เธอมาสับสะพานไฟก่อนเขียวแล้วยังเอาเขียวแล้วโอเคตอนนี้ก็คือเรา switch on แล้วนะครับทุกคนก็คือน่าจะปลดล็อกทั้ง A ศูนย์ สอง และ A ศูนย์ สาม ไปในเขาเรียกอะไรในที่เดียวกันเลยนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ถ้ำกันไปเธอโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราจะกลับมาดูที่ห้องลับกันต่อนะผมที่ถ้ำลับนะว่าเราได้ปลดล็อก A ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แล้วหรือยังเดี๋ยวรอลอล่าแป๊บหนึ่งลอล่ากำลังเจ็ตสกีมาสเก็ตบอร์ด <laughs> พูดผิดลอล่าโอ้เธอมาเฟี้ยวมากโอ้โหเธอมาถึงแล้วไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบังเกอร์นะครับ
โอ้โหฉันชอบขึ้นตรงนี้จริงๆเลย
นี่ครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยเราปลดล็อก A ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แล้วก็ศูนย์ สาม แล้วนะครับโอ้โหสุดยอดเป็นไง การไขความลับของฉันไม่ธรรมดาเลยสินะ
ใช่รอบนี้ได้ตั้งสองอันเนี่ย
ไปแบบไม่เสียเที่ยวเลยจริงๆต่อไปทุกคนครับเป็นการปลดล็อก
โอ้ได้สามอันแล้วนะ
A ศูนย์ สี่ นะเป็นอันสุดท้ายที่เราจะสอนในคลิปนี้นั่นเองก็คือเราจะสอนวันละสี่ อ่าสี่ความลับแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวรอบนี้เราต้องเดินทางขึ้นไปที่ด้านบนก่อนที่โบสถ์เดี๋ยวเธอขับรถตามฉันมาแล้วกัน เธอสเก็ตบอร์ดตามฉันมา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 เดี๋ยวฉันพาไป นี่
โอ้
เราต้องเดินทางขึ้นไปด้านบนก่อนตรงนี้เธอตามฉันมาเลย เอ้ยฉันแว้นเห็นไหมฉันแว้นดอลลาร์แว้นอ่ะเออรู้จักเปล่า นี่ทุกคนเราก็มาถึงโบสถ์แล้วนะแต่ว่าเราจะยังไม่เข้าโบสถ์ก่อน ให้เรามาที่บ้านสิบเจ็ดนะครับตรงนี้นะบ้านสิบเจ็ดหรือว่าบ้านยี่สิบสองก็ได้แต่ฉันจะเอาบ้านสิบเจ็ด ให้เราเนี่ยให้เราเนี่ยกดสร้างบ้านขึ้นมา ก็ให้เลื่อนนะครับทุกคนให้ทุกคนเลื่อนหาบ้านเดี๋ยวผมบอกนะว่ามันจะเป็นบ้านหลังไหนก็จะเป็นบ้านหลังนี้ครับทุกคนเป็นบ้านหลังสีเทาๆนะครับหลังคาสีเทาดำนะครับกดสร้างมาเลยนี่เป็นหลังนี้ โอเคเดี๋ยวรอมันเจเนเรตบ้านนิดนึง ถามว่าทำไมเราต้องสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาเพราะว่าบ้านหลังนี้นะผมมันจะมี เอ่อคริสตัลนะครับเป็นกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนนะครับให้เรานะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องเอามาเพื่อ เอาไปทำกับโบสถ์ต่อนะเธอตามฉันมาเลยมามามาเธอขึ้นตามฉันมาก็คือให้เราขึ้นมาชั้นสองหลังจากเราขึ้นบันไดมานะครับทุกคนตรงเนี้ยมันจะมีบนเพดานเห็นไหมเพดานหลังคาน่ะเรากดไปตรงตรงที่ฝ้าฝ้าเพดาน
สว่างสว่าง
นี่มันก็จะมีเห็นไหมมันจะมีลิฟต์ลับออกมาเธอ
โอ
ฉันไปก่อน้ละอ่าเธอตามฉันมาให้ให้ได้ละกันตอนนี้ฉันแอบเธอละ
ฟึบ
จากนั้นนะครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดที่กรงเล็บวูล์ฟเวอรีนนะครับเนี่ยเป็นแท่งคริสตัลสามอันนะครับ นี่อันนี้เราก็จะเอาไปใช้ต่อนั่นเองแล้วก็มีตู้เซฟตรงนี้ด้วยเผื่อใครแบบจะมาปล้นบ้านนะครับก็มี เห็นไหมมีตู้เซฟให้ขโมยตังค์ด้วย โอเคเธอได้คริสตัลแล้วใช่ไหมจากนั้นเธอตามฉันมาเลย
ได้แล้วไปกันเลย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่โบสถ์กันต่อนะครับทุกคนนะเพื่อไปปลดล็อก A ศูนย์ สี่ นั่นเองตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกนะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการทำ A ศูนย์ สี่ นะครับก็มันจะเอาไปใช้ต่อกันได้อีกนะผมในอนาคตนะโอเคเธอตามฉันมาที่โบสถ์นะข้างๆโบสถ์เนี่ย นี่เธอเห็นฉันใช่ไหมมาเลย
แล้ว
เดี๋ยวรอบนี้เราต้องใช้บันไดด้วยให้เราเตรียมบันไดมานะครับทุกคน ฉันเตรียมบันไดเองมาโอเคแล้วก็เธอวิ่งมาตรงนี้แล้วก็เธอก็กระโดดฟึบ ขึ้นตามฉันมาวันจูที่เธอจะตกฉันว่าแล้วเธอตกไม่
ไม่นะแล้วฉันจะขึ้นไปได้ไหม
เธอขึ้นมาแล้ว เธอเห็นบันไดใช่ไหมมันมีบันไดอยู่ขึ้นบันไดมาโอเคเธอขึ้นบันไดมาเลยนั่นแหละขึ้นมาโอเคเธอขึ้นมาแล้วใช่ไหมมาทีนี้เธอมาด้านซ้ายเธอระวังตกอีกนะ โอเคเธอขึ้นมาได้แล้วจากนั้นเดี๋ยวฉันตั้งบันไดมาฉันตั้งบันไดตรงนี้ฟึบ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เธอเธอขึ้นบันไดตามฉันมาเลยแล้วก็กระโดดขึ้นมาอีกทีขึ้นบันไดตามมานะโอเคเธอขึ้นมาได้แล้วจากนั้นให้เรามาทางฝั่งด้านขวาต่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่หลังคาโบสถ์กันนะครับทุกคนเพื่อจะไปปลดล็อก A ศูนย์ สี่ นะครับก็ ตรงนี้เธอกระโดดดีๆนะเดี๋ยวมันตกอีกนะเดี๋ยวเนี่ยเธอดูนะเธอดูฉันนะนี่ให้เรานะครับทุกคนเดินมาตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนหลังคาโบสถ์ปึ๊บตรงนี้เธอลองกระโดดขึ้นมาดูดิ โอเคเธอทำได้แล้วมา
เย้
โอเคจากนั้นนะครับทุกคนให้เรากดปุ่มตรงนี้ครับผมที่อยู่ด้านหลังของเสาโบสถ์นะครับเห็นใช่ไหมกดไปเลยฟึบ นี่ครับทุกคนมันก็จะส่องแสงเมื่อส่องแสงแล้วนะครับมันก็จะปลดล็อก A ศูนย์ สี่ นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ถ้ำลับกันต่อว่าเราปลดล็อกแล้วหรือยังไปโอเคครับทุกคนนี่ไงวู้ฮู้ ตอนนี้เราก็ปลดล็อกไปทั้งสี่อันแล้วนะครับผม A ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แล้วก็ศูนย์ สี่ นะครับซึ่งเดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการปลดล็อกอันต่อไปอีกนะครับผมก็คลิปหน้าน่าจะเป็น ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ แปดนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เนี่ยกดติดตามคลิปนี้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถูกใจนะฝากกดไลค์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมโอเคครับทุกคนวันนี้นะครับพวกเราไอ้ต้าวฟามร๊ากกนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับลอล่าเธอ bye bye คนดูหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย ไว้เจอกันอีกนะคะ เราจะมาไขความลับที่ เอ ห้า
ห้า หก เจ็ด แปดกันใน part ต่อไปนะครับเอออย่าลืมติดตามกันด้วย
ใช่แล้ ว ยูฮู
วันนี้ลอล่าและ
กับดอร่า
ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
ย